เอาล้ครับผมมาพบกับฮอกกี้เกมเมอร์กันอีกแล้วนะตอนนี้ก็มาเล่นเกมวีเวร์เฮียอะไรสักอย่างเลยแหละครับผมมันเกี่ยวกับการแก้ไขปริศนาหรือพัซเซิลต่างๆนะครับผมว่าแต่เกมนี้ได้ได้สองคนนะทูเพย์เอร์นะน่าจะนะที่เห็นเขา,า,า,าเป็นน่าจะเป็นพูทูเพย์เจอร์นะลองดูครับว่าพวกผมจะผ่านไปถึงดันไหนได้ดีกว่านะพอสนุกกันไหมถ้าต,ตอนนี้หาาลักลานดอยู่ด้วยนะในสตรีมนะครับผมไปลองหาซื้อกันเล่นกันได้นะครับผม อาจจะไม่รู้ว่าเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะครับผมงั้นไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเล s ก o เฮ้ยเาปเปะช่วยดึงมือหน่อยเดะเออ h ต n งคิวมากนะขอบใจมากฮึบเออหนาวจังมีวอล์กเปิดก่อนนะเปิดก่อนอืบอืบจูนขึ้นจูนขึ้นโอเคตีนไหมฮัลโหลอ๋อสเปกบร์กระโดดครับทุกคนมานี่เราอยู่ที่เมืองอะไรฮา,าร์ดเหรอ เมื่อเห็นความรักอะพี่เป้อะไรอะกดซูมกดอ,อ๋อกดกดเอ,อ่อกดอาสาพี่เป้ะเมาส์กลางอะไอปุ่มกลางตรงเมาส์อะเราเครเนี่ะ <c oughs> ที่อากาศหนาวอัน,นี้คืออะไรอะจะบอกนะว่าเป็นแมปอะเราขึ้นมาจากเราขึ้นมาจากท่าเรือใช่ไหมตรงเนี้ยเหรอโอเคไม่เป็นไรเราเดินไปต่อดีกว่า เออคุณต้องตัวสูงเท่านี้ยิึงเต้มึงตัวเตี้ยเกินไปอ่ะเฮ้ยเอาดีดึงกดที่ขวาพูด้วยนะอ้าทำไงอ่ะมันให้เราคุยอะไรอะใครวะนี่ไงนี่ไงกดค้างไว้มันมันมันจะเปิดมันจะเปิดเข้าไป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 พี่ดึงให้ผมด้วยพึ่งให้ผมด้วยมันดีกลับ มันดีกับฮัลโหลโยโย่อพี่ต้องเดินไปเปิดตรงนู้นหรือเปล่ามันเข้าได้คนเดียวเปล่าใช่ปะใช่ปะเราเดินไปเปิดตรงนั้นโอ้สุดยอดสุดยอด thank you thank you วิ่งโดยรถถูกคทางไว้อ๋อโอเคมันสอนให้เราวิ่งครับพี่ โคตรทีนะผมเก่งวิ่งตั้งแต่แรกแล้ว <c oughs> โอ้โหทำไะมันพนูดดิมันให้ผมวิ่งยาวเลยอะวิ่งเป็นวิ่งเป็นมาราทอนเลยเชื่อคุณจะไปโอลิมปิกได้แล้วเนี่ยตอนนี้ทางเข้าข,ข,ข้างหน้าไงตรงไหนอ๋อพี่เราอยู่คนละฝั่งกันเว้ยพี่ลองวิ่งขึ้นมา นีขึ้นมาจะเจอผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราจะไปฝั่งเดียวกันไม่ได้มันบอกว่าคำใบ้พบได้บนเมนูเข้ามาดูได้เลยอ่ะพี่เห็นปะผมเห็นพี่เดินเข้ามาแล้วเห็นแล้วนี่เห็นไหมวอนน่งวอนน่งฮัลโหลฮัลโหลพี่ไปดูคำใบ้ตรงูุนเดี๋ยวมีคำใบ้อะไรบ้างอ่ะมุดนี่วะขาผมไม่มีอ่ะผมมีแต่ไอ้ลุงขายตั๋ว ไม่ใช่ลุงวว่ามันเป็นเด็กอะเด็กแก้มแดงเหมือนปิกจูอะแต่มันไม่เป <ขอ S 2> ็นหัวล้านอะเอาเ<อ>ถครับฝั่งตรงนั้นเจออะไรที่เป็นพิรุษไหมครับผมจะมีเครื่องแต่ว่ามันมีรูปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ห้าเหลี่ยมอ๋อเพาผมกดค้างไว้มันพี่จะพูดไม่ได้นี่หว่าเพิ่งรู้เนี่ยโอเคงั้นผมพูดยาวเลยนะอ่าห้าเหลี่ยม แล้วก็มีเหรียญตกมาผมยหย่อนเะหรียญนะเปึ๊บแล้วก็อะไรต่อนะแล้วกดกดแท่งายาวมันมีมีหลอด,ยอดหย่อนเหรียญแล้วกดแท่งยาวเหรอใช่มันเหมือนเป็นตุ่มให้เลื่อนนะโอเคผมเลื่อนตุ่มแล้วแล้วก็ยังไงต่อพี่แล้วก็สีเส่เหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมโอเคแล้วก็อะไรต่อครับแก้วมีแก้ววะแก้วเหรอ โอเคถูกพี่ไม่รู้อ่ะผมกดแก้วนี่คือแก้วหัวเนี่ยเพิ่งรู้โอ้โหขวดพานโอ้ my god เย <Yeah. S 1> ้ในสุดเราก็เจอกันแล้วที่รักเปไงต่อเี่เรียมาหลับเรียมาเรียมาพี่เยดแม่ภารกิจคือผมก็ไม่ได้ยินเสียงพี่ไงเราห้ามกดทอนกันด้วย เห็นเห็นวอลตรงเห็นไฟตรงวอลปะถ้าตรงถ้าตรงร้านขึ้นแปลว่าอีกคนจะพูดอยู่โอเคครับไม่งั้นถ้าเราสื่อสารกันดีงั้นจบไปแล้วเราผมไม่ได on ้ยินเสียงพี่ไงกดคลิกกดคลิกกดคลิกไอ้บ้าเรืรองกิจแรกเวลาที่ง่ายไหมง่ายง่ายง่ายใช้เวลาโคตรนัน ถึมถึึมถเอ้ยพี่เอาคบเพ่ออกมาไงวะก็ตัอาก็ตัอาเย่โอ้นี่ใครกันนะเนี่ยนักสด o ไทเปลี่ยนเรความหวังต่อคนนี้ด้วยการ <c oughs> คบจากหรอมาเลยที่รักเข้ามาสิเฮ้ยมันรูกับเรา อย่างสวยพี่นะสวยจริงมันแอบ,บน่ากลัวเหมือนกันนะอยางพวกคจะลุยชาติสมบัติทงเจ็ดไปด้วยกันหรือเปล่าไม่ว่า,วาคุณจะเป็นลูกเรือบัวหมองหรือผู้ช่วยกับตันแสนใจดีลูกเรือผีมีรประกรารหรือเตดไม้ เลยอันนี้ก็มีของมาให้คุณพอดีเลยแล้วคราบมันบอกมันมีของให้ผมอ่ะอย่ากังวลไปในที่รักมันปลอดภัยอย่างนี้นะว่าอะไรอ่ะคุณมองซ้ายมองขวากลัวมากเลยสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ก็คือเพื่อนแท้เท่านั้นที่จะช่วยบรรพายุหิมะฝนกระหน่ำไปได้มันบอกว่าถ้าเราไม่ใช่เพื่อนแท้กันเราจะตายพี่ เราเป็นไทยกันอยู่พวกคุณต้องเป็นใช้การสื่อสารกันให้ชัดเจนพี่พี่ว่าผมพูดชัดไหมฟิวเวิร์กและสุกจุนเป็นกลางกันบวกเงี้ยการเชื่อมโยงเมื่อบอดก็จะมีแค่โชคไม่ก็หายแล้วนะต้องการพรจากฉันงั้นก็แสดงให้ดูว่ามิจฉาภาพของพวกคุณน่ะอยู่ในระดับ จะออกเรือเข้าสู่ด้านทดสอบทั้งสามของฉันและลลรับรางวัลตามภารกิจตางภารกิจแล้วก็พันไปนะตองทำร่งของคุณมาให้ไ้วิาี่คุณจงคุณ เออฮะอ่ะอ่ะมาถึงแล้วอ่ะมันบทอะไรเราเยอะแยะนะใช่เอาเดอร์คอมมิวนิเคชันอีสคีย์คุณจะต้องอ่านผมไม่ออกอ่ะเหมือนอ่านหนังสือพี่ตรงชื่อสัตว์ตรงชื่อตรงด้วยพี่คือเราจะโกหกกันไม่ได้นะไม่งั้นตายล่ะ แน่นอนอุ้ยมันให้ทางแยกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดพี่เดโด้ทาไงดีเยี่ยงกันเราต้องแยกจากกันแล้วเออต้องแยกกันแล้วเ <c oughs> หรอใช่ไปมาทำราก,ก,กินกันเฮ้ยผมเจออะไรตรงนี้ไม่รู้อ่ะคืออะไรอะ่ะผมเช็คก,ก่อนแล้วกันพี่เช็คทุกอย่างไว้นะพวกนี้มันมีเหมือนตู้อะไรสักตู้หนึ่งอะพี่ มีปุ่มให้กดป่ะมีหลอดไฟป,ปุ่มมันผมมีปุ่มเป็นเออเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนกล้วยอะ่ะกล้วยแล้วก็เห็ดอ่ะพี่เห็ดแล้วก็กล้วยแล้วก็มีวงกลมอยู่ข้างบนกล้วยแล้วก็เป็นเหมือนไข่ปอกเปลือกแล้วมีเข็มตรงกลางอยู่ตรงไข่อ่ะพี่เข้าใจไหมกับความสูงต่ำป่ะหรือว่าไม่มี อหลอุ้ยกดอะไรผิดก็ไม่รู้อ่ะมันก็ครับพี่ผมกดมั่วไปแล้วอ่ะ <Okay. S 1> มันรีเซ็ตหมดเลยพี่ตรงนั้นมีอะไรมั่งอ่ะพี่ผมไม่รู้อะไรเลยอ่ะมันมีตุ๊กตายืนลำดับความสูงปะ่ะเอ่อของผมมี ตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่งมันมีรูปอะไรเอ่ยอยู่บนแท่นพี่แล้วขวามือของผมเป็นเหมือนเออเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงนะเออที่ขับอ่ะเออที่ขับเรือพี่เข้าใจปะที่ขับเรือมาแต่มีรูปต่างๆอยู่สี่อันพี่เอามาสักรูปหนึ่งก่อน๋ยวาบอกว่าให้กดรูปเลยเนี่ยอ่ะรูปมีรูป เอ,อขาเรียกว่าอะไรวะอีเยอะให้ขหัด่าง้ผมเออพี่ลองจินตนาการเป็นเรือเป็นใบเรือพี่ใบเรือสีขาวขาวอรอใช่ใบเรือสีขาวไม่มีบวกตรงกลางใช่ไหมไม่มีไอ้บวกตรงกลางมีแต่เป็นอันเป็นอันที่สามพี่ไออันสูงสุดอะที่มันอยู่บนสุดอะมันจะไม่มีรูปบวกใบเรือ อ๋อไปยงลำดาบหรอเออผมรู้แล้วอันสูงอ,อันสูงสุดเป็นรูปใบเรือแล้วมีรูปบวกอะพี่อันนั้นนะอันสูงสุดไม่มีไม่มีของพี่ไม่มีโอเคงนะั้นผมกดอันที่ไม่มีนะอ่ะผมกดแล้วอ่ะมันติ๊งแสดงว่าถูกถูกพี่แล้วมันมันมันเปิดมาใหม่ครับพี่อันสูงสุดผมเป็นรูปเห็ด รู้เผ็ดมีเขาอ่ะพี่พี่มันมันต้องใช้เวลาพี่บอกผมมาผมว่าพี่ต้องเอาอะไรลูกอยอยกล้วยไม่หงลมลูกกล้วยไม่หงลมโอเคเรียบร้อยแต่กิ้วต่อไปพี่ต่อไปต่อไปพี่บอกมาเลยแต่ผมดูเองลูกกล้วยไม่หงลมมุดโอเคโอเคเอาพี่จะไปขึ้นแอดอะเอาอีบ้านี้ แล้วใส่หน้าพี่เกาหัวใส่หน้าแล้วก็แปมือแปมือกาหัวมันคือรูปไหนพี่รูปเลด้ามีตาแล้วไม่รู้อะเรดร์โอเคันนี้น่เลยเฮ้ยถูกวยพี่ถูกด้วยเอานะเ,เด็กเออเด็กเท้าเอวแล้วยักคิว้ว ลูกตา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 ที่มันหมันมองมีทกษมองทางซ้ายอ่ะอันนี้เหรอไอ้ตามีแขนน่ะเอ้าโหไม่บอกตายมีแขนว่าไอ้บ้าดี่ตัวต่ากลมๆเอาใหมเอาไหมไม่ต้อาตายทงมีลูกศรลงข้างล่างพี่ทงศรลงไม่มีอะมีแต่ทงที่เป็นอ่ารูปกลางกระบาดอะเป็นลูกเต๋าอ่ะไอ้ทงลูกเต่า ที่มีลูกศรข้างล่างไงไม่มีอ่ะมีม,มีมันมันมีสองอย่างพี่ธงที่ไม่มีกางกระบาดนะพ,พ,ดดนพี่ต้องเอ้วยครบนะน้องจะผิดเอาเอออะไรนะจับปากแล้วร้องไห้เอามือสองข้างเออแงแง,งลูกตาพี่แขนลูกกตามีแขนลูกกตามีแขนลูกกตามีแขนอะไรไมีแขนลูกกตานะ ลูกตามี่แขนโอ้ผมไม่เห็นอะไรแขนแขนก็ไม่รู้พี่ลูกตามีกรตานๆๆี่พี่พูดเร็วอะ่ะผมมันมีหลายลูกตามากลูกตาเยอะมากเลยอ่ะเต็มไปความรัก ข,ข,ข, okay. ขึ้นสองขึ้นขึ้นสองขึ้นโอเคขึ้นสองขึ้นโกรธเดียวยกมือสองข้างเลยได้เลยได้เลยได้โอเคเด็กเอามือควายหลังพี่ขาด้วยนะขาขาควายหลังด้วยนะพูดมาสิขออีกทีนึงฉันเข่าข้างเดียวฉันเข่าข้างเดียวชุมโอ้เ oh, ขีวยวนกะับกู เด็กกลัวเอามือไ้ข้างหน้าพี่ตัวสั่นเลยทงทงฝักพื้นลูบกบวกต้องผ่านเดี๋ยววะพี่มันต้องผ่านแหละเด็กเศร้าตกหน้าตกหน้าเออฉันข่าวข้างเดียวพี่เอามือขึ้น เอวยักคิวค้วเท้าเอวยักคิ้วเอ่อรูปใบเรือไม่มีลูกเต่านะพี่มีปากอัดใส่เอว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 ขาข้างเดียวยกมือขึ้นเด็กเศร้าตกแนะ่เด็กเศร้าตกแนะเ่เอ่อดอกบัวตะอยลงพี่ โกดกำหมัดข้างหน้าแล้วชูมือเออลูกป,ปลาลูกป,ปลามีแขนโอเคอ่านเดียแหละเยี่ยมไม่ไหวเลยแม่งกังวลพี่เด็กเท,ท้ทาเท้าเอวเราใส่เอวพี่ ไ,ได้ามีจุดไ,ได้ามีจุดไ,ได้ามีจุดโอเคเด็กกลัวเด็กกลัวมือมือห้ามมาทั้งหน้าสองข้างเออดอกบวัวมีจานข้างบนเด็กมีความรักลูกปลาลูกปลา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 ไหนปลามีแขนไหม เอาไม่แฉมันไม่แฉมัไม่แฉมหวรนปวดบเด็กเขยนมือข้อยหลังแล้วเท้าเท้ามีของหลังกล้วยกล้วยกล้วยมีกลมๆเด็กกลัวเอามือไว้ข้างหน้าสองข้างลูกปลาไม่มีมีลูกกลมๆกลางลูกปลาเป็นตัวกลมกลางเย้ อติดมาครึ่งชั่วโมงพี่ปะเาเดินลงมาเราจบแล้วไม่บ่ายนะพี่มิชั่นนี้เราจะไม่เจอกันอีกแล้วโคตรยากอ่ะพี่นะ เอาแล้วต่อตัวก่อนดีกว่ะพี่ไม่มีอ่ะแต่แม่งก็ทำให้เกืบอบเกือบล้อแล้วพี่นะอยิ่งยากจริง